ถูกมานี่คือสามตัวนี่สามงวดติดเหรอครับปู่
สามตัวสามงวดอะ แต่มันไม่เคย ออกแบบนี้บอกญาติโยม บอกชาวบ้านแม่โยมมาวัดมาจังหันมาอะไรแบบนี้บอกไว้อย่างนี้
โอ้สามตัวสามงวดติดนี่นะฮะ
เที่ยงกันนอนอยู่ค่ำๆสิหลับแล้วพอหลับได้มีคนเว้าใส่หูอย่างนี้นะ มันมีคือจังคนมาเว้าให้เขาได้ยินนะเขาบ่ฮู้ว่าเป็นไผคือกัน
โอ้
ยินแต่เสียงคนเว้า
ได้ยินแต่เสียงเพิ่นก็บอกโตตรงมันเลย
บอกเพิ่นโตแล้วบ่ปู่
โอ้
บ่ได้เว้าเป็นปัญหาเพิ่นบอกโตมัน
ครับปู่ข
เจริญพร
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
า
โอ้ยขอบ
กราบนมัสการค่ะ
ตามจนเจอตามจนเจอ
เจริญพร
โอ้ยตายแล้ว
ขอบคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่ครับที่ให้โอกาสทั้งทีมงานเนาะ
ครับผม
ใจหายใจคว่ำ
เขาก็ขอมาเป็นทีมงานแรก
ตามจนเจอ
ยังไม่เคยออก
บ่เคยแต่ว่าเขาก็สากันตึงๆแหละ
ปู่873นะครับผม
แม่น
ถือสามโตได้บ่ค่ะปู่
เราตามจนเจอ
สามตัวเลยไหม บ่อยู่นี่ได้อยู่เซกา
โอ
ครับ
้
โอ้ปู่อยู่เซกา
ปู่เฮ็ดจังไดเอาค่ะฝันบ่ค่ะหรือว่าพุ่ม
แม่น
มัน นะมันสิเว้าจังได๋เนี่ย เที่ยงก็นอนอยู่ค่ำๆสิหลับแล้วบ่หลับได้มีคนเว้าใส่หูอย่างนี้นะ
ปู่อันบัดนี้
พุ่มมาบอก
ได้ยินว่ากุดหม่องปู่นั่งอยู่เนี่ยเป็นหยังกว่าครับ
คือครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นตั้งวัดสร้างกุฏสร้างวัดบ่งนี้ครั้งแรกเพิ่นมาวัน
ครับ
เพิ่นมาเล่าให้ฟังว่า กุฏหลังนี้ถ้านั่นบ่มีผู้อยู่ได้ว่าซั่น
ค่ะ
แม่นล้วนๆผมมาแต่นั้นผมก็บ่เห็นพระอยู่นี่นะ
พระบ่ใครอยู่
เป็นหยังค่ะจังอยู่บ่ได้
เพิ่นกุฏหลังนี้มันเพิ่นสร้างกวมมีหยังอยู่ข้างล่างนี่
อืม
พระเลยอยู่ไว้
บ่แม่นหลุมศพบ่ปู่
บ่เป็นกับพวก ทรัพย์ในดิน
อื
ทรัพย์ในดินโอ
ม
ทรัพย์ในดิน
้แสดงว่ามีของดีอยู่ใต้นี่
บัดนี้คันพระเฮา บ่นั่นก็อยู่บ่ได้เพิ่นว่า
ค่ะแพ้เว้าง่ายๆ
แสดงว่าปู่ก็ต้องสวดมนต์ให้เพิ่นนำ
แผ่ สวดมนต์นำแผ่เมตตา
อืม
ให้เฮาบ้าแผ่เมตตาจักหน่อย
อืม
สิอยู่ได้เพิ่นว่า
ต้องแผ่เมตตาอย่างเดียวเหรอครับปู่เนาะ
อย่าไปขี้คร้านว่าซั่น
อื
อื
ม
ไอ้ขี้คร้านแผ่เมตตาอยู่ยากว่าซั่น
ม
เพราะว่าอยู่นี่บ่ปรากฏเห็นพระมาอยู่จักเทื่อเลยครับ
หลังนี้มันบ่ใครมาอยู่ดอก
ครับ
เพื่อนหลายอาจารย์อยู่องค์เดียว
เพิ่นป่วย ลูกก้อนกับป่วย
นะ
มาอยู่นี่เพิ่นป่วย
เพิ่นป่วยกลับบ้านไปสึกแล้ว
กลับบ้านแล้ว
อื
บ่สำ
ม
โอ้เงิน
บาย ปู่ก็มาอยู่ได้จักมื้อล่ะค่ะ
ได้ประมาณ คันพ่ออาทิตย์บ่ล่ะเฮ้อเพิ่นหามมานี่
โอ้บ่สัมผัสหยังแปลกๆในบ่ปู่
บ่
บ่ฝันบ่หยังบ่ต่างหูต่างตาบ่ปู่
ยัง ยังซื่อๆอยู่
เพิ่นบ่ทันสู้บ่ทันว่า
ได้ยินว่าเพิ่นมาซิมใส่หูปู่บ่ครับหรือจังไดครับ
มันมีคือจังคนมาเว้าให้เฮาได้ยินนะเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นไผคือกัน
โอ้
ยินแต่เสียงคนเว้า
ได้ยินแต่เสียง
มาอยู่มื้อแรกเลยบ่ค่ะ
มาอยู่นี่
เพิ่นว่าจังไดล่ะปู่
ว่าเพิ่นก็บอกโตตรงมันเลยเนาะ
บอกเพิ่นโตแล้วบ่ปู่
โอ้
บ่ได้เว้าเป็นปัญหาเพิ่นบอกโตมันเลยเนาะ
โอ้บอกเป็นตัว
บ่อ้อมเลย
บ่อ้อมค้อมแม่
บ่เว้าดูเลย เพิ่นบอกเลขเลย
สิว่างนั่นล่ะบัดนี้
ตัวใดค่ะปู่นี่
ตามได้ยินเนาะ
ค่ะ
982แล้ว
อืม
หางเดียวขอเหรอ
ทางเดียว
ตัดเลนนำเนาะปู่ บางเที่ยก็มาสองตัว หางเดียวเลย
982มาสั่นเพิ่นมาบอกใส่หูให้ได้ยินน่ะ
ครับ
ค่ะ
ลุกขึ้นเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังหวาย
อืม
บ่มีคนเลย
ช่วงดึกๆเหรอครับปู่
ดึกๆเนี่ย
โอ
โอ้นั่นเนี่ย้ถ้าบ่นั่นอีหลีอยู่บ่ได้เลยเนาะ
ครับ
ผู้หมอนี่ผู้ใดผมได้ยินปู่บอกฟังว่าเพิ่นให้เลขแม่นๆบ่ครับอยู่นี่
แม่นอยู่
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้บ่ครับ
มันเป็นบ้านเก่าเมืองเก่าได้อยู่นี่
อืม
บ้านเก่าเมืองเก่า ฟังทั้งทิศทั้งหุ่นนั่นเป็นปราสาท
อืม
ทั้งตายโหงและบ่โหงและแต่ก่อนอยู่ร่วมกันนั่น
อืม
ผู้ตั้งบ้านเพิ่นบ่ให้ฟัง
ค่ะ
ครับครับครับ
ครับผม
แสดงว่าบ่เก่งจริงอยู่บ่ได้เลยพี่น้อง
ค่ะ
มองนี่รู้สึกว่าจะแห้ง
เราต้องเมตตา
ต้องแผ่เมตตาให้เพิ่นดูๆเพิ่
เมตตา
ครับ
นก็อยากได้ส่วนบุญเนาะ
เมตตาอย่างสูง
พอดีเฮาได้ส่วนบุญจากเพิ่นเฮากับปฏิบัตินำจักหน่อยนะปู่เนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่าปู่ก็บ่ฝันบ่หยัง
บ่
แต่มากระซิบใส่หูนี่
กระซิบใส่หูอันนี้บ่ได้ฝันเด้อพี่น้อง
สุดยอดเลยครับผม
บ่ได้ฝัน
เรื่องจริง แต่ว่าอันสุดที่แล้วน่ะ873ก็มาซิมใส่หูแบบนี้บ่ปู่
แบบนี้แหละ
ปู่ไปนอนอยู่ไสเพิ่นจังซิมใส่ค่ะ
อืม
ผู้ใดอยู่ไอ้ อำเภอเซกา
วิเชกาครับ
โอ
อยู่ไกลอยู่เด้
้
อำเภอเซกา
คือปู่ก็จะธุดงค์ไปจำวัด
เพิ่น เป็นวัดบ่ค่ะ
แต่เข้ามานี่ก็ไกลเติบเด้
อืม
เป็นวัดที่กัน
เป็นวัดคือกันภูมิ้วัดมาซิมใส่เลย
โอ ครับผม
ตูปู่เองก็บ่ซื้อจักเที่ย
มันก็ เจ้าเดี๋ยวนี้มัน บ่กล้าซื้อนะอยากอายโยมนะ
ครับ
<laughs> สิบอกไม่ออกก็อยากอายไม่ออกสินะที่ว่าความจริงเนาะ
แม่ออกก็บ่ถาม
ครับ
โอ้เจ้าที่ซื้อบ่ไม่ออกก็บ่ว่าเด้อ
ค่ะคันแม่ออกถามปู่จังเว้าสู่ฟังโอ
ครับผม
นี่
้
จะให้มาดีกับมาไกลเติบเด้
โชคดีที่ว่าเฮาถาม
แม่น
กะสันบ่จัก
ครับ
อาจารย์เพิ่นเลยเอามาอยู่นำ
ปู่บ่ได้เปิด โอ้
อื
เอามาอยู่เป็นหมู่
ม
โทรหากันเรื่อยอยู่เด้
ครับ
89982
982
หางเดียวขอหรอ
92นี่นำมาสามงวด
อืม
จังได้ออกมันสิมางวด
คือมากระซิบใส่หูเลยนะปู่เนาะคือไม่ได้ฝันเลยนะครับผมได้ยินเสียงเลย
บ่ได้ฝัน เขาก็มาเว้าดังๆนี่นะเว้าให้เฮาได้ยินนะ
ผู้หญิงผู้ชายครับปู่
มันเสียงผู้ชาย
เสียงผู้ชายเนาะ มาบอกว่า982เลยอย่างนี้แหละครับปู่
982งวดนั้นก็873ก็มาเว้าคือกัน
โอ้
เมื่อทีแรกบ่กล้าเว้าให้คนฟัง
ครับ
เขาสิว่าเอ๊ะพระองค์นี้บ้า
ครับ
<laughs> เพี้ยนบ่ดีว่าจังซี่นะ
อืม
บ่กล้าเว้าก็ไปบอกไม่ออกที่สนิท
อืม
ครับ
ญาติโยมที่เขาฮู้ใจเพิ่นน่ะ
ครับครับ
ไปบอก
เขาก็มีโชคไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้าอย่างนี้แหละครับปู่โอ
แม่น้
เขาว่าไม่ไหนๆวันเนาะ
ครับ
ดูก็ได้มาอยู่นี่ เขาก็จะนำมาจนพอ
ครับ
ลางเที่ยก็
ในป่าในดงเราก็มาจนเจอ
คือเฮาบางครั้งเนาะ
ปู่ ค่ะ
ก็อยากให้ ทุกคนน่ะ
<laughs> ครับผม
มีเพิ่นก็อยากได้ทุกคน
ครับ
จ้า
พระก็อยากให้ทุกคน
ครับ
ครับผม
บาดนี้คันให้ ดูสมมุติถูกดูพระอยู่ยาก
โอ้พายุยาก
ครับผม
<laughs> พระอยู่ยาก
ปู่สิอยู่นี่โดนบ่ค่ะ
ก็ว่าเพิ่นเดี๋ยวมาจำพรรษานำเลย
โอ
โอ
อืม้
้
ค่ะ
เอาสิได้พ้อกันอีกหลายงวดพี่น้อง
ครับผม
เพิ่นเดี๋ยวมาจำพรรษานำซั่น
เพื่อความปลอดภัยของปู่เฮาก็บ่ต้องบอกแรง
เพิ่นดูอยู่นี่
ว่า
ว่าอยู่ไสอยู่ไส
ครับผมปู่ไม่อยากออก
จ้า
ปู่ไม่อยากออกสื่อ
จ้ากัน
ความจริง อยากอยู่แบบ เบื้องหลังมันดีกว่าเลยนะความจริง
ครับ
อ๋อ
จ้า
วันนี้ก็ถือว่าโผดญาติโยมเนาะ
เดี๋ยว ครับโปรดภายญาติโยมนะ
จ้า
งวดแรก
ค่ะ
ปู่เนาะ ลำบากกันเยอะนะครับปู่
วันนี้ก็มาโปรดญาติโยมนะคะ
แม่นอยู่
ครับผม
สงสารญาติโยมหมด
สงสารญาติโยมนะปู่เนาะ
เจ้าค่ะ
จ้า
ปากกัดตีนถีบเนาะ
ครับ
เจ้าค่ะ
หางเดียวขอรอพี่น้อง
คือส่วนตัว
เม็ดเดียว
หางเดียวเลยเจ้าค่ะ
ปู่ ไม่ซื้อนะคะ
อืม
ปู่กันญาติโยมมาถามปู่ก็บ่บอกเมื่อนี้กับบังเอิญว่าทางช่องพ่อบังเอิญจะถามบ่ดี
อืม
ถือว่าโชคดีนะคะ FC ชอบก็ตามบ่มากับพานเป็นแนวทางเนาะค่ะปู่
อืม อืม
ปู่เพิ่นเห็นเรื่อยเด้เพิ่นอยู่นี่เพิ่นเห็นยางกันหลุดลั่นหลุดลั่นอยู่เด้
ค่ะ เห็นบ่ปู่
เห็นแล้วครับปู่
มันเป็นบ้านเก่าเมืองเก่าอยู่
ปู่เห็นยางเลยบ่ค่ะ
เป็นส่วนหลายเป็นกลุ่มเด็กน้อย
เล็กน้อยหลาย
กลุ่มเด็กน้อย
อืม
บางทีเว้ากันมา สังเกตว่า มันเว้ากันมานี่มันอยู่ไสล่ะคนน่ะซั่นดอก
อืม
เรียกอะไร
ได้ยินแต่เสียง
เว้ากันมาใกล้ๆเฮาเนี่ยแต่เสียงเด็กน้อย
อืม
ครับ
ค่ะ
มาเป็นหมู่
อืม ครับต้องขอขอบคุณหลวงปู่
ค่ะ
ขอบคุณ
นะครับผมสำหรับแนวทางนะฮะ
นะ สวัสดีครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ปู่873นะครับผมหรือว่าปู่เซกานะครับเป็นพระธุดงค์นะครับผมธุดงค์มานะฮะ ครับผมงวดที่แล้ว873นะครับก็ขออนุญาตตั้งชื่อว่าเป็นปู่873นะครับ FC ครับผม ส่วนตัวเลขที่มีสิ่งที่มองไม่เห็นมากระซิบก็982นะครับผม ครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ